สวัสดีค่ะ พบกับ Talk About My Caladium by ขวัญชนกบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรานำไม้ที่เราผสม และจดทะเบียนชื่อเมื่อปี 2565 อีกตัวมาให้ชม ต้นนี้มีชื่อว่าพลอยพัตตา ซึ่งเป็นไม้ใบยาว ปลายใบแหลม สะโพกกว้าง มีลักษณะทรงใบเขาจะมีความเป็นหยิกเป็นคลื่นนะคะ หูจะถ่างจากกันเล็กน้อย สะดือเมื่อโตเต็มที่แล้วจะมีสีน้ำตาลดำ เช่นเดียวกับกระดูกและเส้น ก้านจะเป็นลักษณะสีไปทางโทนสีสายบัวนะคะ ที่ตอนจดทะเบียนชื่อ โดยที่มีเสี้ยนสีดำละเอียดตลอดก้าน และมีคอใบนวล พลอยพัตตานี้เป็นลูกผสมระหว่างอัมพวากับลูกไม้นะคะ ซึ่งมีไม้หลายตัวที่เราได้ทำต่อจากไม้ฝักเดียวกันนี้ สีใบเขาจะเป็นลักษณะของสีแดงที่อมน้ำตาลนะคะ แต่เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะได้ชมเวอร์ชั่นที่พลอยพัตตา ที่โตเต็มที่ในลักษณะของต้นที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว เป็นไม้อีกต้นที่มีใบดกและมีชั้นใบเรียงขึ้นอย่างสวยงาม ไม้ฝักเดียวกันที่เราทำต่อนี้ก็มีทั้งเยี่ยมบูรพาและสยามโกเมน ซึ่งเราได้ถ่ายทำคลิปให้ชมสามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้นะคะ ลูกค้าบางท่านที่ได้พลอยพัตตาไปเขาเคยบอกเราว่าเขาผ่าได้เป็นลักษณะที่ป้ายนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็มีป้ายซ่อนอยู่เล็กน้อย ต้นนี้อายุประมาณ 3 เดือนนะคะ เราปลูกไว้ 2 ต้นในกระถางเดียวกัน เพื่อจะถ่ายทำคลิปให้ชมได้เร็วขึ้น แม่พันธุ์จึงให้ลูกผสมซึ่ง ได้ใบดกนะคะ เพราะเป็นไม้สีพื้นที่ผ่าทำจำนวนไม่ยาก ส่วนต้นที่เราจะนำมาถ่ายคู่กันให้ชมนี้ ก็เป็นพลอยพัตตาเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือเป็นพลอยพัตตาที่มีอายุหัวมากกว่า 1 ปี และเป็นไม้ที่อยู่ในตู้ที่เราเปิดฝาไว้ทั้งตู้นะคะ ก็คืออยู่ในโซนที่เป็นแม่พันธุ์จะเห็นว่าเขามีความแข็งเด้งแล้วก็บิด แบบนี้เลยนะคะทรงใบ คือยิ่งอายุเขามากเราก็จะยิ่งเห็นความเป็นคลื่นของใบเขาชัดขึ้นในขณะที่สะโพกเขากว้างและปลายใบแหลมสีเข้มๆแบบนี้เลย แต่ที่ดูว่าเขาแววๆนี้เนื่องจากเรา ล้างใบเขานะคะ เพราะว่าเราเปิดฝาตู้ไว้ทั้งตู้และคลุมสแลนเพื่อกันแมลงเท่านั้นเขาก็จะมี เศษ ฝุ่นเศษอะไรจับใบโดยเฉพาะดินที่อยู่ในตู้นะคะ ก็กระเด็นติดใบ ส่วนความหมายของพลอยพัตตาก็เนื่องจากว่าเมื่อเขามีอายุหัวมากขึ้นใบเขาจะมีความพลิ้วแบบนี้เหมือนผ้านะคะ เราก็เลยใช้ชื่อว่าพลอยพัตตาและพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ